เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนอย่างพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้ารักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
หากพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลายๆ คนคงจะนึกถึงเมืองมรดกโลก ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ มีวัดวาอารามและสถาปัตยกรรมที่งดงาม ซึ่งแต่ละวัดก็จะมีรูปแบบของพระปราง พระอุโบสถ รวมถึงเจดีย์ที่มองจากภายนอกก็รู้เลยว่าเป็นวัดไทยค่ะ แต่วันนี้เมืองไทยดีๆ เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับวัดวัดหนึ่ง ที่ต้องบอกว่าเป็นวัดแห่งเดียวในประเทศไทย ที่เป็นวัดไทยสไตล์ฝรั่งค่ะ นั่นก็คือวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร จะสวยงามโดดเด่นแปลกตาอย่างไรนั้น ต้องไม่พลาดกับเมืองไทยดีๆค่ะ การที่เราจะเดินทางไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารนั้น เราจะต้องนั่งกระเช้าข้ามแม่น้ำไปค่ะ เพราะว่าวัดตั้งอยู่บนเกาะบ้านเลน กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงกันข้ามกับพระราชวังบางปะอิน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เป็นการเดินทางสู่วัดที่ตื่นเต้นไม่เหมือนใครเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ เราเดินทางเข้าสู่พื้นที่วัดก็เริ่มเห็นอาคารต่างๆที่สร้างในลักษณะตึกฝรั่งทาสีในโทนสดใสทาด้วยสีเหลืองสวยงามค่ะเป็นอาคารที่มีโดมหอคอยปลายแหลมตามอย่างวิหารในสถาปัตยกรรมตะวันตกศิลปะแบบโกธิก บริเวณยอดโดมมีหอนาฬิกาและระฆังชุด เหนือขึ้นไปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุโดยด้านหน้าประตูทางเข้าอุโบสถมีมุกยื่นออกมาลักษณะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วซ้อนกันสองชั้น รอบผนังพระอุโบสถเจาะหน้าต่างเป็นรูปโค้งปลายแหลมแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปชื่นชมความงดงามในด้านในพระอุโบสถเราไปฟังความหมายของสัญลักษณ์ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าของพระอุโบสถกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปชมพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติกันนะครับสำหรับพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติเนี้ยสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าดังนั้นสิ่งสำคัญของพระอุโบสถก็จะมีตราของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือตราพระเกี้ยว
ค่ะบนสุดโน้นเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
บนสุดเลยครับ ส่วนถัดลงมานี่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็เป็นตราแผ่นดินในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเช่นเดียวกันเป็นตราที่มีความหมายมาก
ค่ะ
นะตรานั้นก็จะประกอบด้วยราชสีห์กับคชสีห์ภายใต้พระพิชัยมหามงกุฎ
ค่ะ
ราชสีห์ก็คือสมุหนายกคชสีห์คือสมุหกราโหมซึ่งจะปกครองหัวเมืองทั้งทางเหนือทางใต้
ค่ะ ค่ะมีความสำคัญค่ะ
ครับ ส่วนตรงกลางจะมีช้างสามเสียน
ค่ะ
ช้างกับกริชคบเพลิงอันนั้นน่ะหลายคนสงสัยว่าคืออะไร
ค่ะ ใช่กำลังจะถามอาจารย์ว่ามันคืออะไร
จริงๆก็คือหัวเมืองประเทศราชของเราในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็หัวเมืองลาว
ค่ะ
หัวเมืองลานนา และพญาแขกเจ็ดหัวเมืองทางใต้
ค่ะ
ส่วนอีกสองข้างถ้าเป็นโบสถ์คริสต์ ก็จะเป็นเซนต์หรือนักบุญ
ค่ะ
แต่พอเป็นโบสถ์ของพุทธศาสนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็โปรดให้สร้างพระอินทร์เป่าสังและคนทันดีดพินซึ่งเป็นเทพที่จะคุ้มครองพระอุโบสถแห่งนี้
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวเราเข้าไปในข้างในพระอุโบสถ
ค่ะ
ครับผม เชิญครับ
ค่ะ นี่ที่อาจารย์บอกว่าคือนี่คือพระอุโบสถใช่ไหมคะ
ครับเป็นพระอุโบสถของวัดนิเวศธรรมประวัติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงสร้างเป็นศิลปะแบบกอธิกคือยุโรปทั้งหมด
ค่ะ
ก็เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก
ค่ะแต่พอเราเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเชิญนมัสการพระพุทธรูปประจำพระอุโบสถเรียนเชิญครับ
สักการะก่อนนะคะ
ครับเดี๋ยวเราก็ชมพระอุโบสถกันว่ามีสิ่งสำคัญอะไรบ้าง ครับพระพุทธรูปประจำพระอุโบสถก็คือพระพุทธนฤมลทันโมภาส
ค่ะ
เป็นพระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าให้พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการช่างเอกในสมัยรัชกาลที่สี่สืบเนื่องหนึ่งรัชกาลที่ห้า สร้างพระองค์นี้เป็นกระไหลทองถวายประจำพระอุโบสถ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องน่าแปลกตรงที่พระองค์ว่าพระพุทธรูปองค์นี้สวยมากก็อยากจะสร้างอีกองค์หนึ่งให้มีความสวยทัดเทียมกันพระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการบอกว่าหมดฝีมือแล้วที่พระพุทธนฤมลทันโมภาส
ค่ะ
อีกองค์หนึ่งถัดลงมานั่นก็คือพระสำคัญอีกองค์หนึ่งที่รัชกาลที่ห้าโปรดให้ถวายไปตามพระอารามหลวงที่เป็นธรรมยุตินิกาย
ค่ะ
ก็คือพระนิรันตราย
ค่ะ
สำหรับพระนิรันตรายเนี่ยเป็นพระที่รัชกาลที่สี่ ได้มาจากเมืองกบินบุรีเป็นพระพุทธรูปทองคำ
ค่ะ
ท่านเก็บไว้ในหอพระ เมื่อเก็บไว้ในหอพระแล้วปรากฏว่าพระองค์อื่น ที่ใหญ่กว่านี้โดนขโมย เหลือรอดแต่พระองค์นี้
ค่ะ
ท่านเลยพระราชทานนามว่าพระนิรันตราย
ก็คือป้องปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดปลอดภัยทั้งปวง แล้วก็ถวายไปตามพระอารามหลวงต่างๆที่เป็นวัดธรรมยุตนอกจากนั้นแล้วนะครับสิ่งสำคัญของพระอารามนี้เนื่องจากเป็นพระอารามหลวงในสมัยรัชกาลที่ห้าก็จะมีเศวตฉัตร
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นฉัตรทอง เก้าชั้นนะเป็นฉัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันเป็นผู้ที่นำมาทูลถวายกับ องค์พระพุทธรูปตั้งแต่พระองค์ยังเป็นสยามกุฎราชกุมาร
ค่ะ
ก็ยังใช้อยู่ถัดลงมาข้างล่างก็จะเห็นตา
ตะเกียบ
ตาพระเกี้ยวซึ่งเป็นตาประจำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ก็เป็นตาพระเกี้ยวอยู่ตรงกึ่งกลาง แล้วก็จะมีพระประจำทิศ
อืม
ก็เป็นพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรตามที่ผมได้เรียนแล้วว่าแผ่นดินบางปะอินเนี่ยเป็นแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์สำคัญก็คือพระเจ้าอยู่หัวปราสาททองกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนารายณ์มหาราช
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็เลยสร้างพระขึ้นมาอีกสองปาง
ค่ะ
ก็คือพระปางลอยถาด
ค่ะ ที่เราเห็นองค์อยู่ข้างด้านข้างนั้นใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ที่หนองค์นั่งและกำลังลอยถาดอันนั้นคือสร้างเพื่ออุทิศพระราชกุศลให้กับพระเจ้าอยู่หัวปราสาททอง
ค่ะ
ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นพระพุทธรูปปางจงกรมเดินจงกรม
ค่ะ ค่ะ
ก็สร้างเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
อืม
ซึ่งทั้งสองพระองค์นี้เป็นคนบางปะอิน
ค่ะ
สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งของวัดนิเวศธรรมประวัตินะครับเนื่องจากวัดนี้เป็นวัดที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยเสด็จทอดผ้าพระกฐินหลวง
ค่ะ
อยู่เป็นประจำ ก็จะมีพระพลาของรัชกาลที่ห้าที่ใช้สำหรับทอดผ้าพระกฐิน แม้แต่ปัจจุบันนี้ เวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันหรือเจ้าฟ้าพระองค์ใดก็แล้วแต่ที่มาทอดผ้าพระกฐินหลวงที่นี่ จะไม่สามารถขึ้นไปนั่งบนพระพลาได้เมื่อกราบพระประธานเสร็จจะต้องมากราบพระพลา
อืม ค่ะ
ซึ่งเหมือนว่าเป็นองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของวัดและถ้ามองไปทางด้านหลัง
ค่ะ อืม
นะครับที่บานกระจก
บนนู้นเลยนะคะ
สวยมาก
ค่ะ
เป็นกระจกสี นะฮะที่ เป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงครองราชย์
ค่ะ
เป็นกระจกสีที่จ้างทำมาจากฝรั่งเศส
ค่ะ
พร้อมกันกับอุโบสถแต่น่าเสียดายที่กระจกสีอันเก่าเนี้ยโดนพายุพัดลงมาแตก
อืม
เจ้าอาวาสรูปที่แล้วก็เลยส่งพระไปที่ฝรั่งเศส
อืม
ไปจ้างทำกระจกสีไอ้บริษัทเก่าแต่บริษัทเก่าก็
ค่ะ
เจ๊งไปแล้ว นะก็เลยไปหาบริษัทนะหมดทำการก็ไปหาบริษัทที่อายุใกล้เคียงกัน
หยุดทำการไปแล้ว ค่ะ ค่ะ
ทำเทียมมาถวายแต่ก็เก็บรูปเก่าไว้ที่พิพิธภัณฑ์
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีคำจารึกต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าพระองค์เขียนจารึกไว้ว่าโบสถ์นี้
ค่ะ ค่ะ
ว่าได้สร้างอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลโดยไม่ได้มีการเลื่อมใสศาสนาอื่นใด นอกจากพุทธศาสนานั้นเท่านั้น
อืม
แต่เพียงต้องการที่จะสร้างให้เป็นสิ่งแปลกประหลาดใช้ภาษาโบราณสร้างของแปลกประหลาดเพื่อให้ราษฎรชมเล่นเป็นของประหลาด
อ
ไม่เคยืมีในพระอารามอื่น
ม ค่ะ
นั่นคือพระประสงค์ของการสร้างพระอุโบสถแห่งนี้
อืม แต่อุโบสถหลังนี้เนี่ยเราเห็นตั้งแต่
เป็นฝรั่งทั้งหมด
ฝรั่งหมดเลยนะคะ
และคนก็เข้าใจว่าเป็นเป็นโบสถ์คริสต์
อืมแต่ไม่ใช่แค่ว่าภายในอุโบสถเป็นเป็นตะวันตกแต่ว่าตามข้างๆเนี่ยก็จะปีกุฏิข้างๆนอก
กุฏิทั้งหมดฮะกุฏิอีกสิบสี่หลังที่สร้างในยุคนั้นเป็นแบบยุโรปทั้งหมด
แต่ภายในภายในอุโบสถเองเนี่ยจะมี
มีการตกแต่ง
พระพุทธศาสนาตกแต่ง
ครับเราเรียกพระอรหันต์
ค่ะ อ๋อ
ทั้งแปดทิศ
ทั้งแปด
ก็จะเป็นพระที่เรารู้จักดีเลยแหละ เป็นลูกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประจำทิศอีสานหรือตะวันออกเฉียงเหนือ
ค่ะ อืม
นะครับก็คือพระราหุล
อ๋ออาจารย์คะแต่ว่า
เขาจะมีจารึกไว้เลย
อักษรจารึกนี่เป็นอย่างนี้เป็นเรียกภาษา
เป็น ข้างบนจะเป็นภาษาไทยครับ
ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นบท
แต่ข้างล่างจะเป็นภาษาบาลีเป็นบทสวด
อ๋อเป็นบทสวด
เป็นบทสวดบาลีแต่ก็จะเป็นองค์สำคัญสำคัญนะจะมีทั้งหมดเลยแปดองค์
อืม ค่ะ เรียกว่าอรหันต์ทั้งแปดทั้งแปดค่ะ
ทั้งแปดทิศ และโดยเฉพาะโมคคัลลากับสารีบุตรจริงๆอยู่ข้างบนแต่ถ้าทำพิธีสำคัญเขาจะเชิญมาตั้งที่หน้าพระอุโบสถกับด้านหลังพระอุโบสถจะได้ครบทั้งแปดทิศนะและอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าสำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งของพระอุโบสถแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยถ้าไปดูข้างนอกจะมียอดโดม
ค่ะ ค่ะ
คล้ายกับโดมธรรมศาสตร์เป็นโดมแหลมของโกติก
อืม
บนยอดโดมนั้นน่ะจะมีระฆัง
อืม
และบนโดมนั้นก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
อืม
ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ด้วย
ค่ะ ภายในอุโบสถเสร็จแล้วอาจารย์จะพาไปตรงไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราก็ไปชมด้านนอกพระอุโบสถก็จะมีสิ่งสำคัญสำคัญเช่นต้นโพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงปลูกเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พระคันธารราชและก็มีพิพิธภัณฑ์ทางด้านหลัง
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ตำหนักของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ท่านผนวดแล้วมาจำพรรษาที่นี่
ค่ะเดี๋ยวให้ให้อาจารย์พาไปดูค่ะ
ครับผมเชิญครับ
บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถจะมีหอประดิษฐานพระคันธารราชหรือพระพุทธรูปปางขอฝนโดยซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปก็เป็นสไตล์โกธิกมียอดแหลมเช่นเดียวกันค่ะอาจารย์คะถ้าเราไปตามโบสถ์ที่เป็นตะวันตกเนี่ยเราลานตรงนี้อาจจะเป็นรูปปั้นพระเยซูหรือว่าพระแม่แต่ของเรานี่เป็นพระพุทธรูปปางอะไรคะ
ครับ เนื่องจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยมองเห็นว่าคนบางปะอินเนี่ย
ค่ะ
ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นพื้น
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องน้ำเรื่องฝนเป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาของท่านท่านก็เลยสร้างพระปางขอฝน
อืม
ชื่อว่าพระคาถาราราชถ้าคุณสังเกตก็จะแบพระหัตถ์ซ้ายเพื่อรองน้ำฝน
ค่ะ
และกวักพระหัตถ์ขวาเพื่อให้ฝนตก
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีบทสวดเพื่อขอฝนว่าวันจันทร์สวดยังไงอังคารสวดยังไงแต่งกายยังไงถวายของยังไงใช้สำหรับทำพิธีขอฝน
อืม ค่ะ เหมือนกับที่มาที่ว่าอยุธยาเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะคะอาจารย์
ใช่ครับผมโดยเฉพาะบางปะอินที่นาบางปะอินเนี่ยเป็นที่นาที่รัชกาลที่ห้าโปรดมากสึกสร้างหอวิทูลทัศนาเอาไว้ในพระราชวังบางปะอินเพื่อใช้ดูที่นาบางปะอิน
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก็จะไปนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงปลูกเอง
ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลข้อ
นะคะ
นมัสการเพื่อความเป็นสิริมงคล
มีความสำคัญนอกจากว่าที่พระองค์ปลูกแล้วคือต้นพันธุ์นี้เอามาจากที่ไหนคะ
ครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นี้เป็นพระศรีมหาโพธิ์ที่รัชกาลที่สี่
ค่ะ
ได้เมล็ดพันธุ์มาจากอินเดียในตอนนั้นกรมขุนพรพินิจก็คือรัชกาลที่ห้าซึ่งเป็นพระราชโอรสขอพระราชทานมา
ค่ะ
แล้วทรงมาเพาะเองได้สามต้น สามต้นก็ทรงปลูกรัชกาลที่ห้าทรงปลูกเองเลย ที่วัดเทพศิรินทาวาสกรุงเทพ
ค่ะ
ที่วัดมณีชลขันธ์ลพบุรีและอีกต้นหนึ่งโปรดให้มาปลูกไว้ที่วัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อวันที่หกกันยายนสองพันสี่ร้อย
อืม
ยี่สิบ
ค่ะโอ้ก็ ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นสิ่งสำคัญในทางพุทธศาสนา
นะคะ ค่ะ
ที่พระองค์ ปลูกฝังเอาไว้และต้นโพธิ์ต้นนี้มีความสำคัญตรงที่ ท่านบอกว่าเมื่อ พระราชธิดาที่เกิดจากเจ้าจอมมารดาแพร ที่วงคต
ค่ะ
บอกลูกคนนี้เกิดมาพร้อมกับต้นพระศรีมหาโพธิ์นี่
อืม
ดังนั้นจึงมาสร้างเมรุเผาพระศพที่โคนต้นโพ วัดนิเวศธรรมประวัติ
ค่ะเราจากต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้วอาจารย์จะพาไปชมตรงไหนต่อคะ
เดี๋ยวก็จะพาไปสิ่งที่สำคัญก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งเป็นพระอนุชา องค์สำคัญซึ่งเป็นปราชญ์ของไทยเลย ท่านได้ผนวดและมาจำพรรษาที่วัดนิเวศธรรมประวัติดังนั้นท่านก็ถือว่าวัดนี้เป็นวัดในตระกูลของท่านดิศกุล
อืม ค่ะ
ก็จะมีสุสานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อืม
และเจ้านายในตระกูลดิศกุล
ค่ะ
ทั้งหมดจะฝังไว้ที่นี่
ฝังไว้ที่วัดนิเวศธรรมประวัติ
ที่วัดนิเวศธรรมประวัติข้างพระอุโบสถ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะเชิญชมเหมือนกัน
ไปเลยค่ะอาจารย์ไปค่ะ
ครับเดี๋ยวเราก็จะไปชมสวนหินของตระกูลดิศกุลโดยเฉพาะสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือเป็นที่บรรจุอัฐิของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นพระอนุชาคู่พระทัยกรมพระยาดำรงนี้เป็นทั้งนักปกครองนักประวัติศาสตร์และเป็นนักปราชญ์ของไทยท่านได้เอาอัฐิของท่านและตระกูลของท่านทั้งหมดมาไว้ที่สวนหินดิศกุลนี้ท่านก็มองบอกว่าคนเราเนี่ยมีการเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นก็เหมือนวัฏจักรของหิน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะหินจะหินจะกลายเป็นดินและดินก็จะกลับสภาพมาเป็นหินอีก
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับการเวียนว่ายตายเกิด และนี่ก็เป็นตระกูลของตระกูลดิศกุลคือมีสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพแม่ท่านคือยะจอมมารดาชุ่ม
ค่ะ
แล้ว
ที่เราที่
ทุกคนในตระกูลดิศกุลจะต้องมาอยู่ที่นี่ บริเวณที่มีแท่นหินข้างหน้าทั้งหมดแสดงว่าตรงนั้นน่ะ
ค่ะ อืม
บรรจุอัฐิของเจ้านายในตระกูลดิศกุลแล้วซ้ายมือสุดก็คืออัฐิของเจ้าจอมมารดาชุ่ม
ค่ะ ค่ะ
มารดาของท่านตรงกลาง
ท่านกรมพระยาบรมราชานุภาพ
กรมพระยาดำรงราชานุภาพทางด้านนี้ก็คือตาของท่าน
ค่ะ ค่ะ
และทุกจุดในบริเวณนี้ก็เป็นคนในตระกูลดิศกุลตามที่ผมเรียนแล้วถ้ามีแท่นหินข้างหน้า
ค่ะ อืม
แสดงว่าตรงนั้นบรรจุแล้วถ้าตรงไหนเป็นก้อนหินเฉยๆไม่มีแท่นหินก็เตรียมจองไว้
อืม ค่ะ
เพื่อจะบรรจุ
คนในตระกูล
คนในตระกูลดิศกุล
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปชมตำหนักของท่าน
เมื่อครั้งที่ท่านผนวก
เมื่อท่านที่ท่านผนวดท่านมาพักอยู่ที่นี่ก็ได้สร้างตำหนักเอาไว้
ค่ะเดี๋ยวเดินไปทางนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ไปเลยค่ะอาจารย์นำเลยค่ะ
ครับผมเชิญครับ เดี๋ยวเราจะเยี่ยมชมตำหนักของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อท่านผนวดเป็นพระภิกษุสงฆ์
ค่ะ
จริงๆแล้วท่านผนวดที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด แต่มาจำพรรษาที่วัดนิเวศธรรมประวัติ ที่มันท่านมาจำพรรษาอยู่หนึ่งพรรษาท่านก็สร้างความเจริญให้กับบางปะอินอย่างมากเช่นได้แต่งแบบเรียนเร็วเล่มใหม่
ค่ะ
ขึ้นใช้เป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่วัดนิเวศธรรมประวัติต่อมาก็แพร่กระจายไปทั่วราชอาณาจักร
เป็นแบบเรียนให้นะคะแล้วตำหนักมีสองชั้น
เป็นแบบเรียน สองชั้นชั้นบนนี้เป็นที่ประทับของพระก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพส่วนชั้นล่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านให้แม่เนี่ยมาอยู่ถามว่ามาอยู่เพราะอะไรเพื่อที่จะได้ปฏิบัติพระสงฆ์ทำอาหารถวายดูแลเพราะมันไกลกรุงเทพมาก
ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นไปดูข้างบนได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปชมข้างบน
ไปค่ะ
นี่ครับเป็นในพระตำหนักชั้นบน
ค่ะ
ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ที่สำคัญในพระตำหนักนี้นี่คือโต๊ะทรงพระอักษร
ค่ะ
ที่ท่านทรงผนวดอยู่นะก็จะมีโต๊ะทรงพระอักษรที่ท่านใช้เขียนตำรับตำราต่างๆแล้วก็ยังมีลายพระหัตถ์
อืม ค่ะ อ๋อในเล่มนั้นใช่ไหมคะ
ของท่าน ที่ทางวัดได้เก็บเอาไว้
ค่ะ
เนี่ยก็ก็เป็นลายพระหัตถ์ที่ท่านที่ท่านจารึกด้วยด้วยพระองค์เอง
อืม ค่ะ
ก็ยังเก็บเอาไว้อยู่
โหลายมือสวยงามนะคะอาจารย์ค่ะ
ลายมือสวยงามแล้วก็มีเครื่องของเครื่องใช้ของสมเด็จกรมพระยาดำรงส่วนรูปภาพด้านหลังนี้ก็เป็นรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
เมื่อทรงผนวด
ค่ะ
ส่วนทางด้านนี้ก็คือถ้วยชามที่ท่านใช้ในการ
อืม
ฉันภัตตาหาร
ตอนที่ท่าน ครองสมณะเป็นเพศเป็นพระอยู่นะคะ
ของสมณเพศก็ถวายเป็นชุด
ค่ะ
เขาก็จะเก็บรักษาไว้
อืม
นะ
เราคนรุ่นใหม่ได้เห็นเนี่ยว่าเรามองว่าท่านก็อยู่แบบสมถะนะคะ
สมถะมาก
เนาะสมถะนะคะจากข้าวของเครื่องใช้นะคะอาจารย์
ข้าวของเครื่องใช้ก็เป็นสิ่งที่
อืม
ท่านเคยเขียนไว้ใน ในหนังสือของท่านว่าที่ท่านมาอยู่เนี่ย ถามว่าลากยากลำบากไหมลำบากพอสมควรเพราะคนบางปะอินเนี่ยกินแต่ปลา
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ย รัชกาลที่ห้าได้จัดเรือยนต์หลวงจะมาส่งเดือนละสองครั้ง
ค่ะ
จะมาส่งเสบียงอาหาร
อืม
แต่ถ้า
จะเป็นเนื้อหมูเนื้ออะไรก็คือต้องส่งเสบียงมาต้องรอเพราะที่นี่เขากินปลากันอ๋อค่ะค่ะ
ต้องรอต้องรอจากเสบียงกรุงเทพ คนคนบางปะอินกินปลาเป็นพื้น ครับนี่นี่ก็จะมีภาพของสมเด็จกรมหลวงราชานุภาพและเจ้าจอมมารดาชุ่ม
อืม
ก็คือแม่ของท่านนะและลูกเมื่อท่านทรงพระเยาว์ส่วนทางด้านนี้ถามว่ามันคืออะไรอันนี้ก็คือที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าโปรดให้ถวายก็เป็นอ่างล้างหน้า
อืม นี่นะคะฝั่งนี้ ค่ะ อ่างล้างหน้า
นะฮะก็จะมีน้ำสำหรับใส่
อืม
ท่านก็จะใช้ล้างหน้า
ค่ะ
นี่ก็เป็นที่วาง
แล้วที่เราเห็นในตู้นี่คือเป็นเป็นอ่า
ก็เป็นบรขานแต่ก็คงไม่ใช่ของท่านแล้วล่ะแต่ไม่สมบูรณ์มาจัดให้ให้ให้ดูว่าสมัยก่อนอยู่อย่างไร
สบงจีวรที่ท่าน อ๋อเขาคือจัดจัดให้ให้ดูว่าคือ ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือ เวลาท่านจำวัดหรือนอน
ค่ะ อืม
ท่านก็จะนอนในพื้นที่ไม่สูงเกินศอกเหมือนพระภิกษุทั่วไป
ค่ะ อืม
แต่จะพิเศษหน่อยนึงจงมีมุ้งลวด
ค่ะ
เพราะว่าบางปะอินนี่ยุงชุม
อ๋อ คือมุ้งลวดนี่คือเราตั้งแต่สมัยที่ท่านผนวกอยู่เลยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยของสมเด็จท่านเลย
อ๋อ
ก็ถามว่าตรงนี้อันนี้ก็คือฉาก
ค่ะ
บัง
ฉากบัง
สำหรับบังเวลาใครมาเยี่ยมก็จะได้ไม่เห็น
อ
ไม่เห็นืที่นอนของ
ม
แยกให้เป็นสัดส่วน
ท่านแบ่งแยกให้เป็นสัดส่วน
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกลับแลหรือบังตา
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเห็นรูปของสมเด็จกรมหลวงราชานุภาพเลย
ค่ะ
นะเป็นภาพที่เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงผนวดแต่รูปนี้ผนวดเป็นเนน
ค่ะ อืม
ตอนนั้นผนวดเป็นเนน กรุงเทพไม่ได้เป็นรูปทรงผนวดที่อยู่วัดนิเวศธรรมประวัติส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
เป็นรูปปั้นของท่านสมเด็จกรมดำรงราชานุภาพเช่นเดียวกัน
อื ม ค่ะ
ส่วนพระต่างๆเหล่านี้ก็บอกทางวัดก็ระบุเลยว่าเมื่อท่านจำพรรษาที่นี้ท่านก็มีพระมีบริขารต่างๆที่ท่านใช้
อื ม
แล้วก็ถือเป็นสิ่งสำคัญของวัดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือเป็นตำหนักที่ท่านได้ได้จำวัดที่ประทับนะคะ
ที่ประทับเลย ถือว่าเป็นหัวใจของวัด
ค่ะ หลายๆสิ่งที่ที่อยู่ในที่วัดนิเวศธรรมประวัติเนี่ยก็ล้วนเป็นประวัติศาสตร์ของของชาติไทยเราเหมือนกันนะคะอาจารย์ที่คนรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่มาเที่ยววัดแค่หนึ่งวัดที่เนี่ยคือบางทีเราจะเห็นว่าบางคนมา
ใช่ครับ มาฉาบฉวยแต่จริงๆแล้ว
ถ่ายพรีเวดดิ้งมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเรื่องสืบเนื่องเยอะทั้งประวัติศาสตร์ทั้งการปกครอง
แต่จริง ค่ะ
สถาปัตยกรรม
ค่ะ เรื่องการศึกษาที่อาจารย์บอกนะคะ
การศึกษาด้วย
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยนะคะอาจารย์
ครับเดี๋ยวจะพาไปด้านหลังพระอุโบสถก็จะไปดูนาฬิกาแดดที่ใช้มาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาเหตุเพราะบางปะอินเนี่ยมันไกลกรุงเทพ พอไกลกรุงเทพก็การดูเวลาลำบากจะอาศัยโมงยามจากการตีของพระราชวังหรือการยิงปืนเที่ยงก็ไม่ถึงก็เลยมีการตั้งนาฬิกาแดดขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เมื่อมีแสงแดดตัวนาฬิกานี้ก็จะสามารถบอกเวลาได้
อืม แต่เราก็ต้องมายกขึ้นอย่างที่อาจารย์ยกอย่างนี้
ใช่ครับพอยกมาปุ๊บแสงแดดลงตรงช่อง
ค่ะ
แล้วแดดจะไปส่องตรงกลาง เวลาก็จะเปลี่ยนถ้าเช้าแดดมาจากทางด้านนี้ นะพอเคลื่อนไปเรื่อยๆถ้าเที่ยงตรงศีรษะ แสงลงก็จะลงกลาง
เป็น ค่ะ
นะถ้าบ่าย แสงก็จะเคลื่อน ก็สามารถใช้ได้แล้วก็เราลองเช็คกันแล้วเวลาต่างกันไม่เกินสิบก็เป็นความเที่ยงตรง
อืม
นะสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
นะก็ยังสามารถใช้ได้ดีเป็นนาฬิกาประจำวัด
อืม ค่ะ ปัจจุบันนี้ถ้าใครอยากจะมา
ดูเวลา
ดูเวลาตรงนี้ก็คือมาดูได้
ครับผม
แต่ว่าถ้าเราจะดูให้ได้เวลา ที่แบบบอกได้แน่ชัดเนี่ยก็คือต้องมีแสงแดดนะคะ
ใช่ต้องมีแสงแดด
ค่ะ
ครับ
นั่นคือในใช้เหตุที่มีเพราะว่าเนื่องจากว่าหานาฬิกายากในสมัยนั้น
หานาฬิกายากแล้วมันไกลกรุงเทพถ้าคนในกรุงเทพก็จะฟังเสียงกลองที่หอกลอง
ค่ะ ค่ะ
หรือที่เขาบอกเที่ยงก็จะมีการยิงปืนเที่ยงในพระนคร
อื ม
เพราะนั้นคำว่าไกลปืนเที่ยงก็คือบ้านเมืองที่ห่างไกลความเจริญจะไม่ได้ยินเสียงปืนเที่ยง
อ๋อ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ตลอดทั้งวันที่เราเดินชมอาคารต่างๆภายในบริเวณวัดก็พบว่ามีสไตล์การก่อสร้างแบบตะวันตกทั้งสิ้นนะคะรวมทั้งพระตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ได้ทรงผนวดและจำพรรษาที่นี่ ประวัติแบบเรียนเร็วที่เกิดขึ้นที่นี่รวมไปถึงกุฏิสงฆ์ที่มีสีสันแปลกตา วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารจึงนับว่าเป็นวัดที่งดงามแปลกในสไตล์ฝรั่งแห่งเดียวในไทยที่หากใครมีโอกาสมาเยือนแถบอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ไม่ควรพลาดที่จะมาเที่ยวชมด้วยประการทั้งปวงค่ะ